เตรียมตัวไป <coughs> นี่ เราจะไปราชบุรีกัน เล่นกับหมาเลย ไปราชบุรี ไปปิ้ง บ้านไป นิดเดียวเองไม่ต้อง อ๋อรถคุณใส่รถคุณไว้หน่อย นี่
ใส่แค่ครับ
คนละคนครับแบ่งกัน
อันนี้จุดในรถได้เลยไหมครับ
จุดได้เลยเอาน้ำเปล่าไหม
เลย
ไม่ในรถมีนะเอา
เดี๋ยวเตรียมมา
ไม่น้ำเปล่า
เอาไปแล้ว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 ผมจะไปละ เฮ้ยตอนเย็นกลับมาดีนะ บ๊ายบาย ไป ที่หัวไป
ไหน เย็นด้วย
ข้างไหนไทยถูก อ๋อเนี่ยนะที 50 บาท
แต่เรายังไม่มีรถนะพี่ แจ๋วเลยอ่ะมันไม่ได้บอกนะว่าเป็น
60 นาที แล้วมันใช้เวลา
ไม่รู้ว่ามันบอกว่ากี่กิโลวัตต์มันไม่ได้บอกอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ลำบาก
ตอนนี้เรามาที่ร้าน
โค
โคโร
โลครับโคโลภาษาญี่ปุ่นโคโลใช่ไหม
โคโรฟิล
นี่คือตัวอะไรพี่ตัวนี้
น่าจะเป็นตัวโคโรเนี่ยแหละ
เออมีนอนอยู่ตัวนึง
มาเดี๋ยวเรามาดูข้างใน มาดูว่ามีเบียร์ขาย สิ่งที่ผมลุ้นคือลุ้นเรื่องเดียวนะ
เบียร์อะไร
ไอ้โต๊ะไม่ต้องห่วง
นั่งตรงไหนก็ได้ฮะ
แล้วที่มันกว้างอยู่
ไหนหนึ่งแถมหนึ่งใส่
นี่ เดี๋ยววันนี้มากินแก้วหนึ่งพรุ่งนี้มากินต่อแก้ว
รีวิวหน่อยรีวิว
โอ้โหนี่ ช่างกล้องภาพนิ่ง
มี ภาพเคลื่อนไหวและภาพ ต้องไปใส่ เอาไอ้นี่ใส่ให้หน่อย เอาหลอด
ถอด
ดีนะฮะ ได้ไหม
ต้องเอาจะถูกไหม
ได้หมดเลยเพราะ เขาถ่ายมุมไหนก็สวยหมดอ่ะ
มีมัน
เราสายรีวิวแล้ว
มันม่วง สลัดก็น่ากินนะ
ได้เลยว่ะ
จัดเวลาเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดต่อพรุ่งนี้เพิ่งอยากกินเหมือนกัน มาเดี๋ยวเรามาดูว่าจะสั่งอะไรกันต่อ มาดูกันดีกว่าจะกินอะไรดี เรามาดู ปิกนิก เราเป็นทีมปิกนิก เอากินเลยกินเลยกินเลย เรามาถึงงานแล้วนะครับ สภาพ เอ้านี่จะมาวิ่งแล้วเนี่ย ของพร้อมเลย
ครับมา คือเมื่อกี้พลาดครับ
<laughs> ลืมเก็บมา <laughs> เดินย้อนไป
ไม่ได้เอาอะไรมาเลย ดีนะไม่เอามาจากไอ้ที่พักไม่งั้นนะ40 โล เซ็งเลย เนี่ยครับ อาหารกล้วย
อ๋อมีกล้วยด้วย
มีกล้วยนะ เมื่อกี้ว่าจะเอาอาหารแมวมาแล้วฮะกลัวเขาด่า
<laughs> เดี๋ยวบอกให้ลองกินให้ดูกันดีกว่า
เมื่อกี้โมโหว่าจะเอาอาหารแมวใส่ถุงมา เอาอาหารแมวมานี่โดนด่าไหมเนี่ย ไม่ต้องนะ
เราเล็ก นี่มาเชียร์เพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนนะพี่ เดี๋ยวน้องพี่น้องมา ไปครับ
ไปค่าศีรษะหยิบเร็วๆน้ำ
ขวดน้ำอยู่ข้างหลังนี่ฮะข้างในนี่ฮะ อาหารควายตอนนี้มีกล้วยอยู่ฮะ
นกหวีด
ที่ผสม
นกหวีด
หวีด
นกหวีด
ต้องเทสเป่าด้วยไหมฮะ
เออดังเปล่าให้เป่าด้วย
ต้องเป่าด้วย เอาอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ฝั่งนี้แหละ
เป่าเป่า
เป่าได้ไหม
เป่าด้วย
เป่าหน่อยเอาเป่าไม่ได้พี่เดี๋ยวนะทำงี้พี่ก็ทำงี้ ได้ ครับ
แผนที่ในมือถือมี
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ดีมาก
ครับผม
ตอนปิด
เดี๋ยวผมจัดให้ วันนี้ 30K นะ 3571 3583อันนี้ขนาดลงทะเบียนพร้อมกันแล้วก็จ่ายตังค์ใกล้เคียงกันนะยังไม่ได้ต่อเลย เอ๊ะทำไมมันตีลังกาพี่มันต้องดูอย่างนี้ ต้องอย่างนี้เหรอ
อืม แน่เมื่อกี้เลย อย่างนี้แล้วแง้มดู
อ๋อดูไม่เป็นต้องอย่างนี้เหรอ
อ่า
โอเคครับ ที่มันมี DNF คืออะไรพี่นี่คืออะไรครับเนี่ย
อ๋อเวลาถ้าไม่ผ่านก็กรรไกรตัดให้
เรียบร้อยเลยใช่ไหม
ชิมอ่ะ
อะไรครับ
จ่ายอย่างเดียวครับผม แล้วก็วิ่งกลับมา เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับเป็นขวดได้นะคะ วิ่งเข้าเส้นชัยมา ไม่มีค่ะมีแต่แจกนะคะ
เราไปแอบถ่าย อีลีท
อ้าว
เอ้า
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราถ่าย อีลีทเขายืดยังไงกัน ก่อนวิ่งกัน
นี่คืออะไรท่าอะไรเนี่ย
ฮะ
ยืดเหรอ
ไม่รู้จะทำอะไร
มีเบียร์มาเปล่าเอาปะ
ตึง
ฮะ
เบียร์อยู่ข้างหลัง
จริงดิ
เออเอาปะ
เฮ้ย
เอ้ยมีถ่านใส่ถ่านเนี่ย
ใส่แล้วใส่แล้ว
เขาเอาแบบสำรองด้วยนะเตรียมมาเปล่า
ไม่ยอมซื้อถ่านเลยนะ
มี
เป็นไงเตรียมยัง พร้อมปะ
เนี่ยได้แค่เนี้ย คือกากมาละ
ไอ อันนี้ขวดนิ่มปะเนี่ย โอ้ยลองมัน
ไอ้เหี้ยวิ่งไปแล้วระวังร่วงเว้ย
เฮ้ยเรายืนหล่อๆมาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้หล่อๆ
แล้วเป้ใครมาใช้นะ
เป้พี่เขาให้มา
โอ้
หนึ่งสอง เอาแบบกาจบอะแบบกาจบอะ
อยู่แล้วจบอยู่แล้ว
หนึ่งสอง
ไอ้เหี้ย แล้วถ่ายคู่นี้นะ
อันนี้เป็นระยะ อะไรนะ
70
70 โอ้ย
เขาซ้อมมา100วิ่ง70ก็ไม่
นี่ก็สบายเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ซ้อมมา100
สบายปะ
ซ้อม100วิ่ง70
เอากล้วยไหมเอากล้วยไหม
ไปกินไปเยอะแล้ว
จะได้เป็นกล้วยๆไง
ไม่ระวังนะให้วิ่งไปนะขวดหล่น
ไหนดูอุปกรณ์หน่อยครบไหม
ไอ้ตัวบ้างกัน
ไอ้ข้างหลัง ฮะ วิ่งเสร็จพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวคืนนี้
เที่ยงคืนนี่แหละ
ไปถึง
พรุ่งนี้เช้าจบพร้อมๆกันเลยแหละกับระยะ
นะ แล้วปาร์ตี้ after วิ่งนี่พี่เตรียมพร้อมทุกอย่างนะ
เอาละ
จัดไป
นะ
เครื่องดนตรีเต็มรถ
จริงว่า
นี่
อันนี้คือวิ่งเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่หลังวิ่งเนี่ยหลังวิ่งเราเนี่ยเตรียมตัวอย่างพร้อมนะ
ซื้อเนื้อมา2 กิโลนะ
เป็นไง
โอ้ย
สตีฟลอยด้วย
ลูกชิ้นปิ้ง
คือถ้าเกิดได้แค่ครึ่งทางไม่ให้เข้าบ้านแล้วนะ
ใช่ไหม
คืออยู่นี่เลย
ไหนข้างหลังไว้วะทำไมเอาวิบไว้ข้างหลังวะ
เขาเตรียมเท่มาแล้วพี่เขาเตรียมเท่มาแล้ว
เอางี้ถ่ายรูปก็ไม่เห็นดิ
เขาเตรียมเท่มาแล้วพี่ นี่คือเตรียมเท่มาแล้วฮะท้องเสียหรืออะไรแล้วแบบไม่จบอ่ะเอาเก็บขี้มาด้วยนะ คือหลักฐานต้องครบนะ
ทำไมรอบนี้ไม่จบแล้วจะทำไม ถ้ารอบนี้
โอ้โหจะเอาหน้าไปที่ไหนอะพี่
คือถ้าแบบรอบที่แล้วอาหารไม่ย่อยใช่ไหม
อืม
แล้วแบบอ้วกใช่ไหมรอบนี้เก็บอ้วกมาด้วย คือเขาเก็บมา
เริ่มวิ่งเลยนะ
กินอะไรไหมเนี่ยข้าวเย็นกินยัง
เรียบร้อยแล้วพี่ โหลดทั้งวันวันนี้
โหทั้งวัน
จริงอ่ะ
โหลดเรื่อยๆโหลดจนกว่าจะถึงเวลาวิ่ง
เรา
เฮ้ยแต่วันนี้ไม่หนาวไม่เป็นไรมั้ง
ได้ปล่อยออกปะ
ไม่หนาว
โหลดแล้วได้ปล่อยออกปะ
มันไม่เหมือนปีแล้วปีแล้วนี่อยู่ไม่ได้นะเวลาเนี้ย
ตัวยืนข้างทีมงานแต่พี่จัดให้หนึ่งรูปแล้วหรอ
อ่า
โหลดแล้วส่งมาไลน์เลยนะ
ไม่ถามตรงๆเลยนะถุงเท้านี่ ของใครกันแน่เนี่ย
ผมเพิ่งป้ายยาให้ตัวซื้อที่นี่แหละ
นั่นไงว่าแล้วไม่มันเหมือนกันขนาดนี้มั้ย
อ่า
สียอดฮิตพี่
ขอนี้เป็นการรีวิว
ก็พูดหน่อยก็พูดหน่อย
อุปกรณ์แต่อุปกรณ์ใหม่ครับ
พี่ถ่ายถุงเท้าแม่งเลยแพง
ถุงเท้า
820
อินิจิ
เอายี่ห้อต้องถ่ายยี่ห้อพี่ยี่ห้ออยู่ข้างล่าง
820
อินนี่ แพงที่สุด ตั้งแต่เกิดมา
คือถุงเท้าเนี่ยแพงกว่านาฬิกา
ถุงเท้านี่คู่เท่าไหร่นะ
820
ตัวเอียงขวาเอียงขวาพี่จะถ่ายยี่ห้อ
820 820 เนี่ย ถ้าไม่จบนี่เอาถุงเท้าไปเผาทิ้งเลยนะ
เดี๋ยวนะ
คือตอนนี้อะไรที่เป็นที่พึ่งทางใจนี่แม่งซื้อหมดอะ
ตอนแรกเราจะไปซื้ออะไรจบจนได้
เฮ้ยมันก็ได้อ่ะดูดิ
คืออะไรที่ซื้อแล้วมันมีโอกาสแนวโน้มว่าจะจบอะ มึงซื้อหมดเลยเว้ย
ชั่วโมง
เฮ้ยยังมีงานยังมีนะไปเอาอะไรอยู่ป่ะ
อย่าเดินเข้าไปเลยมีแต่เสียตังค์
เสื้อ กาง เกงหรือเปล่า
ไอ้นี่จะ6 โมงแล้วยังไม่ปล่อยยังไม่เป็นนัดเตรียมรวมตัว ทีนี้ยังไม่มา
เออ ไอ้จบไว้จบ
เดี๋ยวเขาก็ประกาศสาย 5 โลไม่มี
จบแน่นอนพี่ไม่จบนี่ ถุงเท้าดิ
เสียงปรบมือให้น้องชาติพันธุ์กะเหรี่ยงแท้ด้วยนะจากโรงเรียนบ้านสวนผึ้งนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรา รอเวลาปล่อยตัวนะคะ Let's go! Let's go! Presented by Haya! ไปเลย Let's go, let's go! สวยงามมากๆสวยงามจริงๆนี่แหละ มนุษย์ในค่ำคืนนี้ มนุษย์ราคาของเรา เราจะไปตะลุยนะคะ อุทยานแสงสวยที่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้ สวยงามมากๆขอเสียงดังๆจากกองเชียร์หน่อย
บอกให้มันแตะมือแม่ง
ไปเลยจ้า ไม่ต้องช้าค่ะค่อยๆไปนะคะ Let's go!
บอกให้มันมาแตะมือแม่งไม่ยอมแตะ
เอาละ เดี๋ยวไม่เจอ
เดี๋ยวมึงไม่จบ
ล้างมือไปกับเจลแอลกอฮอล์
เอาล้างมือเลยครับ อ๋อ อุ้ย ไม่โดนเลย
ขออนุญาตแต้มข้อมูลหน่อยครับ
อ่า อ๋อโอเคครับ
บัตรสามารถแลกเป็นชาผลไม้ได้หนึ่งใบต่อหนึ่งขวดนะครับ
อ๋อครับผม
Just why you could not come along with me. But it was not your dream, but you ever believe.
Come on, be my baby, come on, come on, be my baby, come on.
เห็นไหมพี่
You pull like a magnet too.
เอาไส้กรอก
Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. ใจไว้ว่า คำสัญญาที่ให้กันนั้นไม่จางหายไปแต่คือวันที่เคยอ่อนอ่อนคงไว้ในอ้อมกอดแม้ว่าเราต้องห่างกันแสนไกล
วันนี้
สุดลมหายใจลมหัวใจรอคนไม่คืนกลับ
แลกน้ำมาแลกน้ำมา หยิบไปเถอะอะไรก็ได้
หยิบได้เลยครับ จะเป็นชาผลไม้นะครับแล้วก็จะมีพวกกินอาชามะนาวเนี่ยครับ ก็เลมอน
ไป
อันนี้เป็นชาผลไม้ครับ
มันเหมือนกันหมดใช่ไหมคะต่างกันที่สี
เหมือนกันครับแต่ว่าต่างกันที่ตัวผลไม้ที่อยู่ข้างในครับ
เออเอาไปเถอะ มันมีหลายสีแล้ว <laughs> โอ้นานละ ไป
แล้วอันนี้แลกได้ไหมฟรีไหม
ยี่ดีเหรอ อันนี้ซื้อ
แล้วไงหิวอ่ะ
หิวไปเดิน เวลคัม
จะบอกลา
เพิ่งจะ tower เดียวพี่ เพิ่งจะกิน tower เดียว
ไม่เชื่อ
เอาจริงๆ welcome to Thailand เอ้ยไม่ใช่ welcome to ราชบุรีสวนผึ้ง
ถ่ายอะไร
วิดีโอ
อ๋อถ่ายวิดีโอ
เนี่ยรอพี่พึ่งไม่กล้ากินเนี่ย รอเนี่ยไม่กล้ากินเลยเนี่ย
ไม่กล้ากินเลยไม่กล้ากินหนึ่งเท้า
แล้วเนี่ยนั่งตั้งนานยุบไปแค่นี้เอง
เยอะไปแค่นี้เนี่ย
เออ
หิว
กินไปเลย
ใส่เลยพี่คือ
ครับผม
อิ่มจนไม่รู้จะอิ่มยังไงแล้วอ่ะ
นี่หิวมากเลยเนี่ย
ด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
โอ้ยวันนี้พี่
แต่ไม่ต้องกลัว ถ้าคุณมากระต่ายคุณจะไม่มีคำว่าหิวเลย
เมื่อกลางวันกินไปเรียบร้อยแล้ว
ถามใหม่ ถอย
ถามแบบเมื่อกี้
ไหมโพใหม่
ครับถอยไหมผมใหม่แล้วครับ
เท่าไหร่ถามดิ
กี่บาทกี่บาท
2,000ครับทำไมถูกต่อทำไมถูกอ่ะ
ทำไมถูกจัง
คนมันอยากถามและคอยจะได้เจอ
มันดีสุดแค่นั้นละฮะในดีแคทลอนดีสุดแค่นั้นละมันเป็นตัวเทค900ฮะ
เออ
มันคือมันเป็นรุ่นเดียวกับไฟที่ใช้บนหัว ก็เลยเลือกซื้อ
มันงอได้มันพับครับเก็บได้
นี่แค่นี้เอง
เบา
มัน 3 น้ำหนัก 265 กรัม ถ้าเทียบเป็น กิโลกรัมก็จะเป็น 0.26 จะพูดทำไมวะเนี่ยมันคนละหน่วย แต่พี่เอกเอาไม้ให้ดูแล้ววันนี้โคตรเท่อะ
โดนมาโดนมา
แล้วแบบ
นะ
โคตรเบาอ่ะ
3,000
เบามาก โอ้ยพี่เพิ่งเคยเห็นของไอ้ตัวไหมไอ้ตัวโคตรเบาอ่ะ
ตัวเบานี่
ของตัวเบาเหรอ
ใช่
เหรอ
ของมันสองอันน่ะของผมอันหนึ่งอ่ะของมันเบากว่า
เอ้ย
เบามากเบามาก
ไม่แต่ว่าตอนนี้ตัวน่าอยู่กิโล 20